ปัสสาวะออกมาเป็นเลือดรีบไปหาหมอตรวจผลนึงออกมาว่าเป็นมะเร็ง
คุณหมอบอกทำใจนะเตรียมจัดงานได้
ค่า PSA เราจาก4ขึ้นไปเป็น100ตามที่เขาเจาะเลือดออกมาเทสออกมาเนี่ย100มันค่อนข้างจะอันตรายแต่เราก็ทำใจดีสู้เสือ
9 เดือนนี่นอนที่เตียงอัมพาตครึ่งตัวจากสะดือนี่ลงมาถึงเท้านี่เขาขยับไม่ได้เลย
ตอน
เพราะว่าผมเป็นอัมพาตนี่มันเริ่มจากศูนย์เลยนะเดินไม่ได้ ไปไหนมาไหนไม่ได้ไม่รู้สึกตัวด้วยอะไรด้วย
ได้รู้จักกับของแอปโก้ครั้งแรกอะตอนไหน
เพื่อนกับพี่สาวเราไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ที่สิริวัลก็นำนวัตกรรมของแอปโก้เนี่ยมาให้ทานนะทีนี้ทานไปได้สักเดือนหนึ่งเห็นผลร่างกายเราสดชื่นขึ้นว่าร่างกายก็เราดีขึ้นขามันมีน้ำมีนวลบีบไปเนี่ยมันเจ็บนะเมื่อก่อนมันไม่เจ็บอ่ะ
พอวันที่เขาขยับเท้าวันนี้ก็ดีใจมากเลยมันเหมือนแบบมันมีกำลังเขาสามารถลุกขึ้นนั่งเองได้แล้วก็ห้อยเท้าลงได้แล้วก็เริ่มเกาะตามขอบตู้เดินไปห้องน้ำเองได้โอ้ดีใจมากเลย
ครั้งแรกที่กลับมายืนได้คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจสิครับมันเหมือนกับว่าเราจะมีความหวังกลับมาเดินได้
อยากบอกอะไรกับพิเชษ
เป็นผู้ที่ให้ชีวิตแก่เราไม่ใช่ฮะให้เราอย่างเดียวนะท่านเป็นนักวิจัยทำนวัตกรรมแอปโกออกมาเพื่อช่วยเหลือชาวโลกจริงๆผมต้องขอบคุณในทีมของท่านดร.พิเชษฐ์อย่างมากเลยผมต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูง
พบเป็นเซลล์มะเร็งอยู่ประมาณ4 เซนติเมตรก็เข้าทำการรักษาที่ใช้ภูมิคุ้มกันคือแอนติบอดีแต่พอ2 ปีขึ้นไปแล้วเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเริ่มโตขึ้นทุกเดือนจาก4และเป็น 7.8 จนคุณหมอบอกว่า ต้องเข้ารับเคมีบำบัด ระหว่างที่รอเคมีบำบัด ก็ได้ให้ลูกชายพามาที่ทำการของบีมนะคะคุณหมอก็แนะนำให้รับประทานทานไป แล้วก็ในระหว่างที่ทานนั้นต้องปฏิบัติตัวเคร่งครัด เช่นไม่ทานของหวานแล้วก็รับประทานปลาเป็นหลัก ครบ2 เดือน ได้เวลาที่จะต้องไปเอ็กซเรย์ ปรากฏว่า เอ็กซเรย์ไป3 ครั้งคุณหมอก็บอกว่า ยังไม่ให้บอกว่าอีก2 เดือนครึ่งค่อยมาเจอกัน พยาบาลให้ผลออกมา3 ใบก็เก็บพับเก็บกระเป๋าแล้วก็บอกลูกว่า บีมเนี่ย หมดแล้วเราไปพบคุณหมอดีกว่าวันนี้วันจันทร์ด้วย คุณหมอก็ดูใบที่เป็นผลการรักษาก็คุณหมอก็ชมบอกว่าผลเลือดดีมากพอใบสุดท้ายคุณหมอก็บอกว่าเอ้า ผลเนื้อไม่มีแล้วนี่ ชิ้นเนื้อไม่มีแล้วนี่เราก็ตกใจคุณหมอก็อ่านให้ฟังว่าไม่พบชิ้นเนื้อพบรอยแผลเป็นที่บริเวณปอดที่เป็นนะคะ เราก็โอ้ตกใจแล้วก็ดีใจปราดใจมาก ก็กลับเอาบีมกลับไปทานต่อจนไปพบคุณหมออีก2 เดือนครึ่ง ที่โรงพยาบาลก็คุณหมอยิ้มยิ้มก็ปรากฏว่า ชิ้นเนื้อคือมันไม่มีแล้วเพราะประมาณ5 เดือนแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะพิสูจน์ได้ว่าได้ผล 100% ก็ ขอขอบคุณบีมมากๆที่ทำให้เรามีหวังเราพบความหวังจากบีมแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ปกติจะมีรอบเดือนมาประมาณสัก3วัน แล้วพอมาพักหลังนี่ก็คือเหมือนจะมาแล้วไม่ค่อยหยุดนะคะ มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ต้องมาใส่แพมเพิร์สนะคะ ก็ไปหาหมอนะคะ เขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก 3-4 เซน ตัดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจดูก็บอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ
เอาเข็มเอาเข็ม
2B ก็กลัวค่ะ เพราะว่ามันเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วไหลเยอะมากค่ะ
ในระหว่างที่ก่อนจะได้เข้ารับการฉายแสงในระหว่างนั้นก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตดูรีวิวของประสบการณ์ของผู้ที่เคยใช้มาก่อน มีหลายท่านมากที่เขามารีวิวให้ฟังนะฮะคิดว่าจะใช้ควบคู่กันไปกับการรักษา ครึ่งเดือนก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดร.พิเชษฐ์นะครับ เล่าอาการให้ท่านอาจารย์ฟัง
ครับ
ก็มีภรรยามีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ยมันไหลไม่หยุดอาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูล อาจารย์ก็บอกว่าต้องลองใช้ดูก่อนไอเราเครียดอาจารย์บอกว่าขอเวลา2 อาทิตย์
อืม
ก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทาน
นับดูเลย10 วันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ จากที่เลือดไหลไม่เคยหยุดเลย
ครับ
ทุกวัน แล้วก็จากที่ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลยนะคะ ก่อนที่จะไป เคมีบำบัด
เรายังกลัวเคมีบำบัดอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังกลัวค่ะ แต่ก็ยังมีกำลังใจที่ว่ามีแอปโก้ช่วยที่เห็นน่ะเขาคีโมมาผมก็ร่วง ตัวก็ดำค้ำไปหมดน่ากลัวค่ะ แต่คือดีตรงที่ว่าเรามีแอปโก้ที่แบบเราทานไปช่วยแล้วคือผลข้างเคียงจากการที่เราฉายแสงกับคีโมอะไรแบบนี้
อืม ครับ
มันจะน้อยมาก คือไม่มีอาการนะคะ
ระหว่างช่วงเวลานั้นก็คือรับคีโมไปด้วยควบคู่กับใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ในปริมาณเท่าไหร่ครับ
4 แคปซูลต่อมื้อ 12 แคปซูล ตอนเช้าก็น้ำมังคุดครับ
อ๋อ ครับ อืมก็สบายใจที่เลือดหยุดไหลแล้วก็
ใช่ค่ะสบายใจ
จังหวะ
สิ่งสำคัญคือครบวันที่
มาก
10 เนี่ยเขาก็เฮเลยเพราะว่าวันที่ 11 ลุ้นแล้วก็ไม่มาแล้วมันก็จะ ทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมามีภูมิแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นที่เขาเคยพบ
ก้อน ที่เคยพบสัก 4-5 เซน ก็ไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็หมอก็นัดอีก4
อืม
เดือน
อีก4 เดือนก็นะถ้าจบรอบนี้ไม่มีอีกสบายใจละได้เฮกันจริงๆละ
ใช่ก็
ดีใจมากครับ
ผู้หญิงอายุ 30 ต้นๆเนี่ยต้องตรวจเช็คมะเร็งเต้านมแล้วเราก็เจอแจ็คพอตว่าเราเป็นหลังจาก 5 ปีไปแล้วก้อนเนื้อมันเริ่มโตขึ้นถุงน้ำที่มันหล่อเลี้ยงที่ก้อนเนื้อมะเร็งมันก็จะทำให้เต้าโตขึ้นแล้วก็มีแผลพุพองแล้ววันหนึ่งแผลพุพองนั้นมันก็เกิดแตกออก
พอหมอเห็นหมอบอกว่าต้องตัดแล้วคีโมฉายแสงอย่างเดียวคงไม่รักษาเขาบอกไม่รักษาก็ตายบอกงั้นขอไปตายที่บ้านแล้วกัน
คือเต้านมเนี่ยมันอยู่ไปได้ถึง10 ปีตามสถิตินะจะเสียชีวิตตอน10 ปีประมาณนี้ เกินไม่เกินนั้นแต่ว่ามันจะทรมานขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เราจะทำยังไงให้เราอยู่ได้นานที่สุดแค่นั้นเองโอเควันนี้เราดีเรารอดพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันนะอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าไม่หรอกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ยังตื่นมาเจอกันเหมือนเดิม
เสร็จแล้ววันนั้นก็เลยดูเรื่องของ Opportunity Day พอดีเปิดมาไม่ทันก็มาเจอดร.พิเชษเนี่ยพูดทิ้งท้ายก่อนจบพอดีมะเร็งรักษาได้ตอนเช้าผมก็มาที่ตึกก็มาหาอาจารย์บอกเนี่ยมีเคสหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยคุยกันก็ว่าจะต้องรีบอย่างนี้เลยเพราะว่าเวลามันมีค่ากลับไปก็บอกภรรยาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเรารอดแล้ว
ก็ซื้อมาแล้วแต่ใจก็คิดว่ายังไงก็ไม่รอดคือระยะขนาดนี้แล้วไม่มีทางที่จะอะไรทำให้เรารอดได้คือเป็นเขาเรียกว่าโคม่าแล้วเราก็บอกว่ากินก็กินพอหนึ่งวันอุ้ยดีขึ้นเปล่าบอกไม่ใช่ยาวิเศษนะกินเข้าไปแล้วจะหายพอวันที่2ก็ถามอีกวันที่3ก็ถามอีกแต่ใจเราก็คิดเอ๊ะพอวันที่3เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันหายใจดีขึ้นแต่พอวันที่5เนี่ยเรารู้สึกด้วยตัวเองเราว่าปกติจะขึ้นบันได3ขั้นแล้วก็พักพอวันที่5เนี่ยเราก้าวขึ้นบันไดเราก็โอ๊ยทำไมก้าวขึ้นแล้วมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแบบใจจะขาดเราก็เลยทดลองก้าวขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นถึงชั้นบนเลยอ่ะ
ตอนนี้รวมเป็นเวลากี่ปีแล้วครับที่เราต่อสู้ด้วยกันมา
17
17 ปีครับ
ขอบคุณมากที่ห่วงใยที่ไม่ทิ้งกันที่อดทน
ถ้าเผื่อว่าไม่ได้เจอสิ่งดีๆหรือว่าไม่ได้เจอแอปโก้เราก็คงจะดูกันจนนาทีสุดท้าย
มีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์พิเชษไหมครับ
อาจารย์พิเชษเนี่ยนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้ชีวิตใหม่แก่เราไม่ใช่ตรงนั้นอาจารย์ให้ชีวิตของภรรยาคืนมา ขอบคุณมากๆ
เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะที่ 4 พอมันเข้าระยะที่4เนี่ยมันจะแสดงอาการที่รุนแรงมากขึ้น เช่นเราเดินไปไม่กี่ก้าวก็จะหมดแรง บ้านก็จะหมุน ซึ่งเข้าสู่กระบวนการรักษาด้วยการให้คีโม ช่วงที่เราให้คีโมก็คือ 6 เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือ 1 กินอาหารไม่ได้ อาเจียนออกมาหมด ร่างกายเราก็ยิ่งอ่อนแอใหญ่ หลังจากที่ให้คีโมแล้ว 6 ครั้ง เซลล์มะเร็งนั้นมันหนีไปอยู่ที่รอบอวัยวะเพศ หลังจากการผ่าตัดผ่านไป ผมเป็นโรคเบาหวาน แผลผ่าตัดเน่า แผลไม่ยอมติดนะครับ เลือดไหลออกตลอดเวลา ต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อตัดเนื้อที่เน่าทิ้ง ถัดจากนั้นอีกประมาณเดือนหนึ่ง มันก็กลายสภาพอีก จากตรงนั้นมันก็มาที่แก้มขวา มาที่หลังแขนซ้ายขวา มาที่ไหปลาร้าหมอเห็นเข้าก็บอกว่าคุณลุงมันมาที่นี่อีกแล้วจำเป็นจะต้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็อาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับก็ให้ลูกสาวพาไปบอกว่าพ่ออยากไปลาเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราป่วยนะไอ้ที่มาวันนี้เนี่ยก็จะได้มาเจอเพื่อนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะมาล่ำลากันนะครับ
ก็คือเคมีบำบัดทำทุกอย่างแล้ว คือหมดทางแล้ว
ก็รักษาจนไม่รู้จะรักษายังไง
ครับ ถึงขนาดไปงานเลี้ยงรุ่น ไปลาพักพวก ธงชัยก็เลยส่งโทรมาถึงผม
ก็มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งมีนวัตกรรมมาเล่าให้ฟังว่าเขาสามารถที่ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นแข็งแรงขึ้นมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไปทำลายเซลล์มะเร็งได้
แล้ววันนั้นลุงโหนกเชื่อไหมครับ
เชื่อครับแล้วผมก็รู้จักเขามานานเนื่องจากเป็นเพื่อนเราเป็นอยู่แล้วไม่มีอะไรต้องสูญเสียทำไมเราจะไม่ทดลองล่ะเมื่อเราคิดว่ามันเป็นไปได้ถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นเราจะต้องหายเริ่มทานเจ้านวัตกรรมตัวนี้จนกระทั่งวันตรวจเลือดคุณหมอก็บอกว่ามันลดน้อยลงจนไม่สามารถทำร้ายร่างกายเราได้อีกแต่ยังมีอยู่
ผมจะบอกคุณโหน่งอย่างเงี้ยคุณจะหายไม่หายขึ้นอยู่กับตัวคุณเราไปช่วยคุณสร้าง T เซลล์ให้จัดการกับเซลล์มะเร็งมันอยู่ที่ตัวคุณ
แต่หลังจากที่เราทานมันไปอีกระยะหนึ่งไปตรวจทางโลหิตวิทยาก็พบว่าไม่มีเซลล์มะเร็งอยู่ในเลือดเราแล้วทุกคนก็แสดงความยินดีกันผมจะบอกว่าคุณได้ทำได้สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดต่อเพื่อนมนุษย์ที่เป็นโรคมะเร็งคุณได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์อีกมากมายได้มีชีวิตอยู่ต่อได้อยู่กับครอบครัวที่เขารักหรือที่ท่านได้ดูคลิปที่ผมพูดนี้นะครับขอให้มีความเชื่อมั่นว่าชีวิตนี้มีความหวังเสมอครับอย่าไปท้อแท้
มีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์พิเชษไหมครับ
คุณเป็นเพื่อนรักที่ผมรักมากที่สุดโอ้โหพิเชษ เพื่อนรัก <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะขอบคุณที่ให้ชีวิตเรา
ให้ขอบคุณเราที่ ให้ความรู้สึกที่ดีๆได้ดูแลเพื่อนคน
เรามีวันนี้ได้เพราะพิเชษเนี่ย
คือบีเลือดกระปิบกระปอยอยู่เรื่อยๆกดไปที่หน้าท้องเลือดมันก็จะไหลออกมาเยอะเลยพอหมอตรวจปั๊บเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นมะเร็งเป็นระยะที่ 3-4 ลามไปที่กระดูกเชิงกรานพอให้คีโมไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกเราเหนื่อยเราเพลียเราไม่มีแรงให้ไปประมาณสัก4หรือ5ครั้งลูกสาวอยู่อเมริกาก็โทรมาบอกว่าแม่ลองใช้นวัตกรรมอันนี้ของดรคนนี้ดูซิพอทานไปสัก1อาทิตย์เราก็รู้สึกว่าเราเห็นผล เพราะเราเริ่มแข็งแรงอะแล้วค่าเลือดของเรามันก็ขึ้นขึ้นขึ้นทุกเดือนจนให้ไปเมื่อเดือนที่แล้วครบคอร์ส8ครั้งแข็งแรงมากรู้สึกเราสดชื่นแล้วน้ำมังคุดเนี่ยเป็นอะไรที่เราแบบชอบมากพอทานแล้วโอ้โหเราแบบสดชื่นมากมีความรู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่าตอนที่เราไม่เป็นมะเร็งอะต้องใช้คำพูดนี้จริงๆนะคะ
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็ลามไปที่ปอดที่ไตกระดูกขานี่หนักที่สุด ใส่เหล็กไปประมาณปีครึ่งคือกระดูกไม่ติดคือตอนนั้นมีเพื่อนเขามาบอกว่า เขาหายแล้วนะเพราะเขากินอันเนี้ย ก็ใช้มาเราแข็งแรงขึ้นเราทานอาหารอร่อยขึ้น ปรากฏว่า6เดือนผ่านไปกระดูกงอกขึ้นมาเต็มโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยขอบคุณนวัตกรรมแอปโก้มากๆเลย
ไกรรัตน์นาคเงินค่ะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองคำเจอที่คอที่ข้างหูเนี่ยหาหมอหมอเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลนะคะไปรักษาแล้วสามีเขาไปเจอนวัตกรรมแบบโก้เราก็เริ่มทานเลยค่ะก็ไปฉายแสงแล้วพอเราฉายแสงไปทุก11ครั้งหมอก็บอกป้าป้าไปกินอะไรมาเนี่ยไปกินยาอะไรไม่ต้องฉายแสงแล้วนะหยุดได้แล้วเพราะมันยุบมันดีมากเพราะก่อนหน้านั้นนะคะคือว่าบวมมากแล้วน้ำเหลืองก็ไหลต้องล้างแผลทุกวันหมอเขาบอกว่าไม่ต้องฉายแสงเขาก็ส่งไปทางเคมีบำบัดจะให้คีโมหันมามองหน้าสามีเขาบอกไม่ต้องกินยานี่แหละกินนี่แหละแล้วเมื่อวันที่29นี้ไปอีกรอบหนึ่งเขาก็บอกป้าไม่ต้องมาแล้วนะคือมันดีทุกอย่างนะคะ
เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่ 3 ระหว่างที่รอการผ่าตัดนั้นเนี่ยเจ้านายผมเองได้นำนวัตกรรมของแอปโก้เอาให้ผมทานไปสัก3 วัน ตอนเช้าเนี่ยก็สังเกตดูว่าเวลาตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยนะมันมีสิ่งที่มันปลอมปนมากับอุจจาระเรา มันเป็นเศษเนื้อเป็นก้อนเนื้อที่เป็นอยู่ประมาณสัก2-3 วัน วันผ่าตัด คุณหมอใช้เวลาประมาณเกือบ3 ชั่วโมง เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปนอนพักอยู่ที่ห้อง ICU คุณหมอก็ไปเยี่ยมอาการ ก็ถามเฮ้ยคุณรู้สึกคุณไปทำอะไรมา ผมหามะเร็งลำไส้ใหญ่9 เซนนั้นหาไม่เจอ ผมเองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีปกติ สามารถใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม
เมื่อปี 60 ประมาณเดือนสิงหาคมอะค่ะคลำเจอก้อนเนื้อที่หน้าอกด้านขวา มันเป็นก้อนเนื้อที่ใหญ่แล้วก็แข็งๆ คุณหมอก็ขอตัด ชิ้นเนื้อ เพื่อตรวจดูว่าเป็นเนื้อร้ายหรือไม่ ก็เจาะโดยรอบไป 6 ชิ้น ผลออกมาก็ปรากฏว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นเนื้อร้ายสูง คุณหมอก็เลยบอกว่าตามความคิดเห็นควรจะผ่าตัด สุดท้ายก็มีการผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อออก ปรากฏว่าก้อนเนื้อใหญ่ถึง 5.5 เซน เอาก้อนเนื้อนี้ไปตรวจ ก็พบว่าเป็นมะเร็งเต้านมขั้นที่ 2 คุณหมอแจ้งว่ามันจะลุกลามเร็ว ก็แนะนำว่าควรจะ ตัดเต้านมทิ้ง แล้วก็ต้องใช้เวลาในการรักษาตามขั้นตอนคีโม ฉายแสงอะไรพวกนี้ค่ะ คุณหมอแจ้งว่าอย่างน้อยประมาณ 6 เดือน เราก็ตกใจแล้วก็ตั้งรับไม่ทัน แต่ด้วยความตกใจนั้นเองอะค่ะ มันทำให้เราเห็นภาพว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ย เราจะเป็นชีวิตยังไง ในช่วง 2 เดือนที่เรารักษาตัวนั้นเนี่ย ก็มีอยู่วันหนึ่งเห็น Facebook คลิป งานวิจัยของ เอฟโก ซึ่งบังเอิญว่าคลิปนั้นเนี่ย คุณผู้หญิงท่านนั้นเนี่ย ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะ 2 เหมือนเราเลย แล้วเขาก็ ให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้รับการรักษา เหมือนเราคือไม่ได้เอาชิ้นเนื้อออกเราก็เลยเอ๊ะเฮ้ยมันมีการรักษาแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเองอาจจะเคยได้ยินในแง่ของธรรมชาติบำบัดย้อนดูอยู่ประมาณ2อาทิตย์ดูทุกวันเลยค่ะดูย้อนย้อนย้อนถึงได้รู้ว่าเป็นงานวิจัยที่ได้รับรางวัลในอดีตมันไม่ได้เป็นอะไรที่ไม่มีตัวตนนะคะเรามีความรู้สึกว่าน่าเชื่อถือในความรู้สึกส่วนตัวนะคะตัดสินใจว่าบอกคุณหมอที่โรงพยาบาลว่าขออนุญาตศึกษาทางแพทย์ทางเลือกก่อนขอเบรกก่อนก็เลยตัดสินใจติดต่อเข้ามาก็พบว่าได้มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาให้ เราก็เลยนัดเลยค่ะแล้วก็มาพบคุณหมอพร้อมทั้งเอาประวัติการรักษาของเราทั้งหมดมาให้คุณหมอดูสิ่งหนึ่งที่ได้รับคือความมั่นใจมากๆค่ะจากการที่คุณหมอดูผลเลือดหรือว่าผลการรักษาเรามาทั้งหมดก็เริ่มทานก็ตั้งแต่เดือนกันยายน นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทุก 2-3 เดือนเนี่ยก็จะมีการไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลเพื่อเช็คร่างกายเปรียบเทียบ จนผลเลือด ลดลงแบบลดลงลดลงและลดลงนะคะ จากที่เคยเครียดใน2เดือนนั้นกลายเป็นคนที่แบบ มีความมั่นใจค่ะคุณหมอจะให้กำลังใจให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยแค่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตบ้างเช่นเรื่องอาหารรักตัวเองมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการทานอาหาร และการออกกำลังกาย มันยังช่วยกำลังใจในด้านกำลังใจด้วยค่ะเพราะว่า มันทำให้เรามีชีวิตที่ปกติยังเป็นคนปกติสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างปกติแค่นั้นเอง เลยมีความรู้สึกว่าทานไปเรื่อยๆตามคำแนะนำของคุณหมอ จะปรับเพิ่มปรับลดก็ขึ้นอยู่กับอาการแต่ถ้าถามโดยตนเองแล้วอะค่ะก็มีความมั่นใจจากการที่ทานมา ก็ประมาณ6 เดือนกว่าแล้ว ก็เกิน6 เดือนแล้วนะคะถ้าทานตัวนี้แล้วเรายังใช้ชีวิตได้แบบนี้มันก็เพียงพอแล้วอะค่ะก็เลยอยากจะ มาแชร์ประสบการณ์ให้สำหรับคนที่กำลัง อาจจะเพิ่งรู้ตัวแล้วยังช็อกหรือยังไม่มีทางออกอยากจะแนะนำว่า ให้เรามาพบคุณหมอ ที่นี่ดูนะคะแล้วก็ มันก็เป็น ทางออกที่ดีอันหนึ่งโดยที่เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตเรามากคือหมายถึงว่าเรายังใช้ชีวิตปกติกับครอบครัว กับคนรอบข้างของเราได้อย่างปกติอะค่ะ
Hi, my name is Nicholas Chia, and sometime back in 2015, June 18 to be exact, I was diagnosed with prostate cancer. I was informed by my doctors then that it was advanced cancer and that my reading was very high, in the high 90s. And I was desperate. I was desperate, I was worried, I was even upset.
Yeah.
But I went,
The high figure was PSA.
the high figure was PSA, and Not knowing what else to do, I really turned to God and prayed very, very hard.
Mm-hmm.
And with divine intervention, I somehow came into the discovery of TH Balance Juice and TH17.
Mm-hmm.
And I must admit, at the beginning, I was skeptical. I've seen so many things about cancer.
Mm-hmm.
I was just telling myself it could be another one remedy that everybody's heard of. But somehow or other, I decided that I needed to explore this particular option a little further for two simple reasons.
Mm-hmm.
One, that it was natural. It was completely natural, and that was very comforting for me because, you know, there was no chemicals in it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And the second was the fact that there was science behind it. And TH17 was somewhat discovered only as recently as 2007.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So somehow or other, I felt that with these two elements combined, science and
Natural.
completely natural, I decided that I must get on it as quickly as I can, and I did.
Mm-hmm.
I was unfortunately a little too late in that in about 2.5 months later, I was going to go for another test.
Mm-hmm.
But I did get on the program and the regime very, very thoroughly, followed the regimen very closely. And I did it for slightly over 2 months, 2 weeks and a bit
Mm-hmm.
before my next medical check, a quarterly check.
Mm-hmm.
And during this quarterly check, October 6th to be precise,
Mm-hmm.
the doctor gave me shocking news. And I was very, very happy to hear, I was in tears when I got the news, that my PSA dropped from 90, high 90s to 3.73.
Hmm.
I consider it a miracle,
Mm.
but it's clearly the effects of TH17.
What did the doctor say? It's a mistake.
The doctor was shocked, the doctor was surprised. The doctor said, what is it that you're doing? You know, is there anything else? Whatever you are doing, keep doing it. And ironically, I was actually carrying my TH17 bottle to show him, to see if I could take it, you know, just to confirm with a medical doctor that, you know, if there was any conflict.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
And
Mm-hmm.
he looked at it, he says, oh, this is all natural.
Mm.
TH17. He says, yeah, carry on. It's good for you.
Mm. Mm.
So I carried on.
Mm-hmm.
And I must also admit that my health condition improved significantly.
Mm-hmm.
I was looking terrible in the initial stages of the diagnosis. But after the mangosteen juice or the TH Balance juice and TH17,
Mm-hmm.
my health, I could feel Significantly improved. And I was very happy with the progress, and I moved on, and I've been taking it since, and I just had another check, 6th of January.
อืม
So 6 is the magic day,
อืม
every quarter now. And 6th of January, I took another check, and the doctor says, your PSA is going further down
อืม
at 2.8.
อืม
And I was elated. So I packed my bags the next day, went to Phuket for a holiday with my wife and my daughter.
อืม <laughs> โอเค
I'm extremely happy, and I can only say this. I don't leave home without it.
โอเค
TH17, balanced juice, I've carried it everywhere I go, and now today, in better health, I can travel freely
อืม
and joyfully. And I hope that more people will find out about this.
ผมชื่อวงฮุยซุย มาจากมาเลเซียครับ ผมทำงานชิปปิ้งครับ ผมอยู่ที่มาเลเซียชายแดนที่ปาตังเบซาครับ เป็นมะเร็งครับ เรื่องมะเร็งเนี่ยผมมี ประสบการณ์อยู่ที่ผมอยู่แล้ว เพราะว่าทำไมผมเคยเป็นมาตั้งหลายครั้ง ผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่ 1994 อยู่ที่กงคุมไม่สมุก ใช่ไหม หลัง 10 ปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับ ปอดผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับ ร่างกายแกไม่ค่อยสบายอยู่ ใช่ไหมบางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็เป็นหวัดใช่ไหมส่วนมากแกเป็นหวัดเยอะถ้าอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ 7-8 วันเป็นเกือบเต็มใช่ไหม หวัดแล้วก็แกก็ร่างกายก็อักเสบเลยอักเสบแล้วก็เจ็บหลังเสร็จแล้วประมาณสักทนได้ประมาณสัก2 ปีเสร็จไปตรวจอีกใช่ไหม CA แกก็ค่อยๆขึ้นถึง สูงที่สุดประมาณอยู่ที่50แล้ว ผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ไปรักษาเสร็จใช่เปล่า รู้สึกว่าก็ไม่ดีเหมือนกันใหม่ๆแกดีอะ ใส่พัก4 เดือน หลัง CA แกลงถึง 1.8 ครับ2 เดือนนี่นะยังไม่ถึงทีแกก็ค่อยๆขึ้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งผมก็คิดว่าแก แย่ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งแก มาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองอีกครั้งหนึ่ง ต่อมน้ำเหลืองของเรานี่นะผมไม่คิดว่าจะรักษายากนะ ต่อมน้ำเหลืองเสร็จแล้วหมอก็บอกไปฉายแสง ไม่แกบอกว่าเริ่มอย่าไปที่ฉายแสงไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูก มาอยู่ที่กระดูกซี่โครงอะอีกลามอีกไปอยู่ที่รู้สึกว่าเรียกไอ้รู้ที่คล้ายๆเนื้อ อยู่ที่ไข่ ใช่หมอก็สั่งว่าไปไม่เลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว CA ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่18กว่ากินอาหารเสริมมาทั้ง10 กว่าปี
อ๋อมัน
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคยกินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่ง ญี่ปุ่นมั่ง ทางที่ เพราะยุโรปมั่งอะไรมั่งมัน
ลองมาหมดแล้ว
มีอาหารเสริมดีๆก็เพื่อนเอามาแนะนำผมซื้อหมดไม่ได้ผลเลยแกผลแกอาจจะแกน้อยผมก็ไปเจอ ที่ทางที่สิงคโปร์เนี่ยเพื่อนมันแนะนำกิน อาหารเสริมอีกชนิดไม่ชนิดกัน ที่เรียก น้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่เจ็บนะ หวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆผมเคยทำน้ำมังคุด ขายอยู่ที่ร้านทั่วๆไปแล้ว
แล้วเป็นยังไงฮะ
ก็รู้สึกว่าไม่ได้ผลเท่าไหร่ ศูนย์วิจัยทางมังคุดแก รู้สึกว่าแกผลเร็วกว่าเยอะๆครับ กลับมาอยู่ที่หาดใหญ่ใช่ไหมผมก็ไปเจออยู่ที่ร้านขายโชห่วย แกก็มี น้ำไอ้พวกนู้นด้วย ผมก็ซื้อกับ มากินอีกครั้งหนึ่งกินรู้สึกว่าร่างกายก็เปลี่ยนแปลงเหมือนตั้งเยอะจริงว่ายิ่งมายิ่งดีขึ้นผมหลังก็เอามาดูที่ขวดแกมีเขียน แกผลิตอยู่ที่ลำพูนหลังแกมีโทรศัพท์ด้วยที่ขวดทางนู้น ใช่เปล่าผมก็ ให้ลูกสาวผมโทรช่วยโทรมาถาม ใช่ไหม ถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้ ที่ อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างกายเยอะไหมก็มาเข้าใจแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเองนี่แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณนี้6 เม็ดครับ
วันละ6 เม็ด
ใช่เช้า
3 เวลา
ใช่เที่ยวเช้าเที่ยงเย็นน้ำก็ประมาณวันละ2
วันละ
ขวดผมก็อยากรู้ว่าร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไปแพทสแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายได้ CA ก็ลงละเหลือ 3.8 ครับ ผมก็งงนะ ใช่ก็แพทสแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่ง2 เดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆแล้วแกหายบอกครับรู้สึกว่าเรื่อง มังคุดนี่นะ แกมีช่วย ที่ร่างกายมันเสริมสร้างขึ้นมาให้เราสุขภาพดีขึ้นมาตั้งเยอะนะ ตั้งแต่ตาถึงทุกผมคิดอาจจะมัน ช่วยได้ตั้งหลายอย่างคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจที่อาจารย์นี่เป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแก ไม่แกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ